สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสัญญาณที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยเกี่ยวกับ Dogecoin จากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ มีประเด็นเรื่องการวิเคราะห์กราฟที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งดูเหมือนจะมีการคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงราคาที่ค่อนข้างหวือหวาพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่มาจากมุมมองการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจที่เราจะมาพิจารณารายละเอียดกัน แต่ก็ต้องเออเน้นย้ำกันตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่า นี่เป็นการพิจารณาสัญญาณเฉพาะจุดจากแหล่งข้อมูลนี้เท่านั้น ไม่ได้เป็นภาพสะท้อนหรือข้อสรุปของตลาดทั้งหมดค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาแกะข้อมูลนี้กันเลย ข้อมูลหลัก ๆ ที่เราได้มานี่คือ มีการวิเคราะห์กราฟ Dogecoin ที่ส่งสัญญาณบ่งชี้ว่าราคาอาจมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเอ่อถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตัวเลขนี้ฟังดูน่าตื่นเต้นมากนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลข แปดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก ๆ ในระยะเวลาสั้น ๆ ตามการคาดการณ์นี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันดึงดูดความสนใจได้เสมออยู่แล้ว
และไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ แต่ยังระบุราคาเป้าหมายที่อาจไปถึงด้วย นั่นคือ หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ อืม การมีตัวเลขเป้าหมายชัดเจนแบบนี้ เป็นเรื่องปกติในการวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือเปล่าครับ
ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่พบได้บ่อยนะคะ ในการวิเคราะห์ทางเทคนิค คือนักวิเคราะห์เขามักจะมองหารูปแบบหรือที่เรียกว่า patterns นะคะ หรือไม่ก็ใช้เครื่องมือวัดหรือ indicators ต่างๆ เพื่อคาดการณ์แนวรับแนวต้าน หรือว่าจุดราคาเป้าหมายที่เป็นไปได้ตามตรรกะของทฤษฎีที่เขาใช้ การระบุราคาเป้าหมายอย่าง หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ก็คือผลลัพธ์จากการตีความสัญญาณที่ปรากฏบนกราฟณเวลานั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะครับ ข้อมูลระบุว่าในเร็วๆนี้คำนี้ในโลกคริปโตนี่มันมีความหมายกว้างแค่ไหนกันแน่ครับ มันดูคลุมเครือเหมือนกันนะ
อืมคำว่าในเร็วๆนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างนามธรรมมากนะคะ ในแวดวงการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดคริปโตเคอเรนซีมันอาจจะหมายถึงไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ หรือในบางกรณีอาจจะเป็นเดือนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ time frame ที่ผู้วิเคราะห์ใช้อยู่ ตอนที่ให้ข้อมูลนั้นมา แล้วก็ต้องรวมถึงสภาวะตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย จุดสำคัญก็คือต้องกลับไปที่พื้นฐานว่า นี่คือการคาดการณ์จากสัญญาณกราฟนะคะ
คำว่าสัญญาณกราฟ หรือสัญญาณทางเทคนิคนี่ พอจะขยายความเพิ่มได้ไหมครับว่า หลักการหรือแนวคิดเบื้องหลังมันคืออะไรทำไมนักวิเคราะห์บางกลุ่มถึงเชื่อมั่นในสัญญาณเหล่านี้ครับ
ได้ค่ะ สัญญาณทางเทคนิค Technical Signals เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วมาจากแนวคิดที่ว่าข้อมูลในอดีตเกี่ยวกับราคาแล้วก็ปริมาณการซื้อขายของสินทรัพย์นั้นๆ มันสะท้อนข้อมูลข่าวสาร ความเชื่อ แล้วก็เอ่อที่เรียกว่าตำลี้หรืออารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุนทั้งหมดในตลาดณขณะนั้นออกมาแล้ว และพฤติกรรมเหล่านี้มักจะเกิดซ้ำเป็นรูปแบบที่สังเกตได้ค่ะ นักวิเคราะห์ทางเทคนิคก็จะใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น เส้นแนวโน้มหรือ trend lines ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ moving averages หรือ indicator ทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพื่อพยายามระบุรูปแบบพวกนี้ แล้วก็คาดการณ์ว่าราคาน่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนต่อ หรือมีโอกาสไปถึงระดับราคาไหนนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นการอ่านร่องรอยพฤติกรรมในอดีตเพื่อทำนายอนาคต แต่ก็น่าสงสัยนะครับว่าในตลาดที่ผันผวนอย่างรุนแรง แล้วก็มีปัจจัยใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างคริปโตเนี่ยทำไมนักวิเคราะห์ถึงยังเชื่อว่ารูปแบบในอดีตจะยังคงใช้ได้อยู่ล่ะครับ มันดูเอ่อมีความไม่แน่นอนสูง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคกับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental analysis มักจะมองต่างกัน คือฝั่งเทคนิคเขาจะเชื่อว่า แม้จะมีปัจจัยภายนอก แต่ปฏิกิริยาตอบสนองของมนุษย์ต่อความโลภ ความกลัว แล้วก็ความไม่แน่นอนเนี่ย มักจะมีรูปแบบที่คล้ายๆ กันเมื่อเจอกับสถานการณ์ราคาแบบเดิมๆ สัญญาณทางเทคนิคจึงพยายามจับความเป็นไปได้ทางสถิติของรูปแบบเหล่านั้น ไม่ใช่การการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อีกมุมหนึ่งก็คือแนวคิดเรื่อง self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่สมหวังด้วยตัวเองอะค่ะ ถ้าหากนักลงทุนจำนวนมากเชื่อในสัญญาณทางเทคนิคเดียวกัน แล้วก็ทำการซื้อขายตามสัญญาณนั้น มันก็อาจจะผลักดันให้ราคาเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่สัญญาณบอกได้จริง ๆ ในระดับหนึ่งค่ะ
น่าสนใจครับ ประเด็นเรื่อง self-fulfilling prophecy นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้กลับมาที่ Dogecoin โดยเฉพาะ การคาดการณ์ว่าจะพุ่ง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์สู่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ มาดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมาก เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันเอ่อณเวลาที่เราคุยกัน นอกจากสัญญาณกราฟแล้ว มีอะไรที่เราต้องพิจารณาเกี่ยวกับ Dogecoin เป็นพิเศษไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และสำคัญมากด้วย เราต้องไม่ลืมนะคะว่า Dogecoin เนี่ย ถือกำเนิดมาในฐานะ meme coin หรือ meme coin ซึ่งคำนี้หมายถึงสกุลเงินดิจิทัล ที่มักจะได้รับความนิยม หรือราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จากกระแสไวรัล เรื่องตลกบนอินเทอร์เน็ต การกล่าวถึงโดยบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือว่าพลังของชุมชนออนไลน์มากกว่า ที่จะมีปัจจัยพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่โดดเด่น หรือการใช้งานในโลกจริงที่ชัดเจน เหมือนสกุลเงินดิจิทัลหลักอื่น ๆ นะคะ
อ๋อ หมายความว่าราคาของมันอ่อนไหวต่อกระแสสังคม มากกว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยี
ถูกต้องค่ะ ลักษณะความเป็น meme coin เนี่ยทำให้ราคา Dogecoin มีความสัมพันธ์สูงมากกับตำลี้ตลาด หรืออารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุนโดยรวม รวมถึงข่าวสารแล้วก็กระแสบนโซเชียลมีเดีย ลองนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่การทวีตข้อความเพียงครั้งเดียวจากบุคคลที่มีชื่อเสียง ก็สามารถส่งผลให้ราคา Dogecoin พุ่งขึ้น หรือดิ่งลงอย่างรุนแรงได้ในเวลาอันสั้น นี่คือลักษณะเฉพาะที่ต้องนำมาพิจารณาควบคู่ไปกับสัญญาณทางเทคนิคเสมอเลยค่ะ
แสดงว่าปัจจัยภายนอกเหล่านี้ อาจจะมี น้ำหนักมากกว่าสัญญาณที่เห็นบนกราฟด้วยซ้ำไปในบางกรณี
เป็นไปได้สูงค่ะสำหรับสินทรัพย์ประเภทนี้ ปัจจัยภายนอกที่ว่าสามารถแบ่งกว้างๆได้หลายกลุ่มนะคะ เช่น หนึ่ง ก็คือสภาวะตลาดคริปโตโดยรวม ถ้าตลาดหมีหรือ bear market ทั้งระบบเนี่ย โอกาสที่ Dogecoin จะสวนกระแสพุ่งแรงก็ยากขึ้น หรือถ้าตลาดกระทิง bull market ก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อย สอง ก็คือ ข่าวสารเฉพาะตัว Dogecoin มีข่าวเรื่องการยอมรับให้ใช้จ่ายด้วย Dogecoin เพิ่มขึ้นไหม มีการพัฒนาทางเทคนิคอะไรใหม่ ๆ หรือเปล่าคะ แม้ว่าจะไม่ใช่จุดแข็งหลักของเขา หรือมีข่าวเชิงลบอะไรออกมาหรือไม่ สาม. คืออิทธิพลจากบุคคลหรือชุมชน การกล่าวถึงจากอีลอน มัสก์หรือบุคคลดังคนอื่น ๆ ยังมีผลอยู่ไหม ชุมชนออนไลน์อย่างเช่น Reddit กำลังมีกระแสอะไรเกี่ยวกับ Dogecoin สี่. ปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค อย่างเช่นอัตราดอกเบี้ย นโยบายการเงิน กฎระเบียบต่างๆ ก็ส่งผลต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวม รวมถึงคริปโตด้วย แล้วก็ ห้า คือตำลี้หรือ sentiment ของนักลงทุน ตอนนี้นักลงทุนโดยรวมกำลังกล้าเสี่ยง risk on หรือว่ากำลังกลัวความเสี่ยง risk off มีความคาดหวังอะไรพิเศษกับ Dogecoin หรือไม่ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนจะส่งผลกระทบต่อราคาได้ทั้งสิ้น และบางครั้งก็มีอิทธิพลเหนือกว่ารูปแบบที่เห็นบนกราฟด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับ แล้วถ้าจะไปถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ตามที่ข้อมูลระบุเนี่ย การเปลี่ยนแปลงนี้มันใหญ่ขนาดไหนในแง่ของภาพรวมครับ
การที่ราคา Dogecoin จะไปถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ได้นั้น หมายถึงมูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap นะคะ ซึ่งคำนวณจากราคาต่อเหรียญคูณด้วยจำนวนเหรียญทั้งหมดในระบบ จะต้องเพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาลเลย จากระดับปัจจุบัน ซึ่งมันต้องอาศัยเม็ดเงินลงทุนใหม่จำนวนมากไหลเข้าสู่ Dogecoin อย่างมีนัยสำคัญ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกราฟสวยนะคะ แต่ต้องมีปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งมากๆ มาสนับสนุน ซึ่งณตอนนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าปัจจัยเหล่านั้นคืออะไรแล้วจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ค่ะ
ดูเหมือนว่าแม้สัญญาณทางเทคนิคจะชี้ไปในทิศทางนั้น แต่ความเป็นจริงในการไปถึงจุดนั้นได้ มันซับซ้อนกว่ามาก และต้องอาศัยปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ สัญญาณทางเทคนิคเป็นเหมือนสัญญาณไฟจราจร ที่กระพริบเตือนถึงความเป็นไปได้ หรือรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่มันไม่ได้ควบคุมรถทุกคันบนถนน ไม่ได้การันตีว่าจะไม่มีอุบัติเหตุ หรือการจราจรจะไม่ติดขัดจากปัจจัยอื่น การมองสัญญาณนี้จึงควรมองเป็นเพียงข้อมูลหนึ่ง ในการประกอบการพิจารณา ไม่ใช่บทสรุปค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่ได้รับข้อมูลนี้ หรือเห็นการวิเคราะห์ทำนองนี้ คุณจะนำไปใช้อย่างไรถึงจะเหมาะสมที่สุดครับ
อืม สิ่งสำคัญคือต้องมีมุมมองที่สมดุลนะคะ อย่างแรกคือยอมรับว่าเป็นเพียงมุมมองหนึ่ง เข้าใจว่านี่คือการวิเคราะห์ทางเทคนิค ซึ่งก็มีทั้งจุดแข็งและข้อจำกัด ไม่ใช่ความจริงแท้เพียงหนึ่งเดียว สอง. คือพิจารณาปัจจัยอื่นประกอบ มองหาข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยอื่น ๆ ที่เราคุยกันไป ทั้งสภาวะตลาด ข่าวสาร จิตวิทยา แล้วก็ลักษณะเฉพาะของ Dogecoin เอง สาม คือประเมินความน่าเชื่อถือ ลองตั้งคำถามว่าสัญญาณแบบนี้ในอดีตสำหรับ Dogecoin หรือสินทรัพย์คล้ายๆกันเนี่ยมันมีความแม่นยำแค่ไหน ผู้วิเคราะห์คนนี้มีประวัติการคาดการณ์เป็นอย่างไร ถ้าเราพอจะทราบ แล้วก็ สี่ ตระหนักถึงความเสี่ยง อันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย ตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูงมาก การลงทุนมีความเสี่ยง อาจสูญเสียเงินต้นทั้งหมดได้ การคาดการณ์ว่าจะขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลงแรงได้เช่นกันค่ะ
ครับ การตระหนักถึงความเสี่ยงนี่สำคัญจริง ๆ โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่ราคาเหวี่ยงด้วยรุนแรงแบบนี้
แน่นอนค่ะ ก่อนตัดสินใจลงทุนใด ๆ เนี่ย ควรประเมินความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้เสมอ ไม่ควรนำเงินที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต หรือเงินร้อนมาลงทุนนะคะ ควรมีการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านอย่างแท้จริง การตัดสินใจโดยอาศัยเพียงข้อมูลชิ้นเดียว หรือความคาดหวังว่าจะรวยเร็ว มักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดีนักค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ ถือเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมาก งั้นขออนุญาตสรุปประเด็นที่เราคุยกันวันนี้นะครับ จากข้อมูลที่ได้รับมา มีการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคที่ส่งสัญญาณว่า Dogecoin มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้ถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมีราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เจาะลึกกันไปแล้วว่า สัญญาณนี้มาจากมุมมองของการวิเคราะห์ทางเทคนิค ที่พยายามจับรูปแบบพฤติกรรมราคาในอดีต แต่ก็มีข้อจำกัด โดยเฉพาะกับ Dogecoin ซึ่งเป็นมีมคอยที่ราคาอ่อนไหวอย่างมากต่อปัจจัยภายนอก ทั้งกระแสสังคม ข่าวสาร และจำลีของนักลงทุน ซึ่งอาจจะมีอิทธิพลมากกว่าสัญญาณกราฟด้วยซ้ำ
ครับ และการจะไปถึงเป้าหมาย หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์นั้นจำเป็นต้องมีปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่ง และเม็ดเงินลงทุนใหม่จำนวนมาก ซึ่งยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไป ควบคู่ไปกับการพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ อย่างรอบด้าน ไม่ใช่แค่สัญญาณทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่น่าติดตาม แต่ต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับข้อมูลนะครับ
ถูกต้องค่ะ และก่อนจะจากกันมีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนให้ขบคิดทิ้งท้าย ซึ่งต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ในโลกของการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดที่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความคาดหวังได้ง่าย อย่างคริปโต ที่เราเห็นราคาขึ้นลงอย่างรุนแรง บางครั้งก็ดูเหมือนจะไร้เหตุผลรองรับคำถามคือ อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างการวิเคราะห์ ที่อิงตามข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคหรือพื้นฐาน กับความคาดหวัง ความเชื่อ หรือตำลิของตลาดที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลเหนือกว่า จนสามารถผลักดันราคาให้เคลื่อนไหวอย่างที่เราเห็นกัน
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ มันเหมือนกับว่าบางทีจิตใจของตลาดก็สามารถเอาชนะข้อมูลหรือเหตุผลได้ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืม มีความเป็นไปได้ค่ะ หรือบางทีตำหนิตลาดเองก็ถูกหล่อหลอมมาจากข้อมูลหรือการตีความข้อมูลที่แพร่กระจายออกไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ การตระหนักถึงพลวัตตรงนี้ว่า มันไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนตายตัวเสมอไป อาจจะช่วยให้นักลงทุนมีมุมมองที่กว้างขึ้น และระมัดระวังมากขึ้น ไม่หลงไปกับกระแสใดกระแสหนึ่งง่าย ๆ และเข้าใจธรรมชาติของตลาดที่เรากำลังเข้าไปเกี่ยวข้องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ